วันนี้เรามาในหัวข้อ Driver Fitting หน่อย
ครับ
นะครับ ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือคุณเจ้าว่าพี่เจ้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องการตี driver
อืม
นะครับ
ปัญหาคือมัน miss ขวาเยอะ
ก็คือลูก
ไปแบบสตาร์ทซ้ายแล้วเลี้ยวกลับขวา
เลี้ยว
ก็คือสไลด์
แต่ว่าถ้าเวลา miss หนักๆมันคือจะไปตรงแล้วสไลด์ออกเลย
เดี๋ยวผมขอดูให้พี่เจ้าตี driver ให้ดู
ฮะ
อันนี้ก็คือเวลาพลาดในสนามเลย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
นี่คือตกน้ำแล้ว
<laughs> นี่
ไม้ตัวแรกที่ผมจะให้พี่เจ้าลองนะครับ ลูกนี้คือ miss แล้วเนาะให้ผมเดา
โดนไม่ค่อยโดน
แต่ก็เลี้ยวน้อยนะ
เนี่ยแหละครับคือข้อดีของไม้ที่ MOI มันเยอะขึ้นนะครับ
อืม
โอชุงมี trick อะไรจะช่วยเรื่องการแก้สไลด์หน่อยไหมครับ
อาจจะลูกอยู่ซ้ายไปนะครับยิ่งซ้ายเนี่ยมันยิ่งทำให้การที่เรา follow through เนี่ยมันยิ่งปาดเข้าไปทางนี้มากขึ้นลูกนี้ดอแล้วนี่ <laughs> ลูกอยู่ขวาเด้งนะครับ โอเคแล้วขึ้นรู้สึกว่ามือไปข้างหลังได้เลยนะครับ พูดเป็นเล่นดอลูกแรก
เปลี่ยนมาเป็นดอแล้ว
ในรอบ100ลูกเมื่อกี้ <laughs> โอ้เยี่ยมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tour Performance Golf ครับช่องเนิร์ดๆของคนบ้ากอล์ฟ
วันนี้เรามาในหัวข้อ Driver Fitting หน่อย
ครับ
นะครับ ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือคุณเจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวให้พี่เจ้าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็ชื่อจาวครับตีกอล์ฟมาประมาณ3ปีได้
3 ปีละ
เพิ่งหัดตีหลังช่วงโควิดนะ
แล้วพี่เจ้าทำอาชีพอะไรเหรอครับ
ตอนนี้เป็น Interior Designer
อ๋อ
ครับ
โอเค ออกรอบบ่อยไหมครับพี่เจ้า
ช่วงแรกๆก็บ่อยนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยละเพราะว่าฝนด้วยหน้าฝนด้วยก็จะซาๆหน่อย
ผลด้วย สกอร์เฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่าเฉลี่ยก็พยายามอยู่แถวๆ80กลางๆ
80 กลางๆ
ครับ
เคยทำสกอร์ที่ดีสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เอาเป็น18หลุมหรือ9หลุม
เอา 18 ก่อนแล้วกัน
18ก็ดีสุดก็คือ80ถ้วน
80ถ้วนแล้ว
ฮะ
อืม
ถ้าแบบ peak
พีค
9 หลุม
9หลุมมี35
โอ้
นี่
มี under มาด้วย
ฮะ
นะครับ โอเค ซึ่งวันนี้ที่เราได้รับเกียรติจากพี่เจ้ามานะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ทำไมเราถึงทำ driver fitting เพราะว่าเห็นว่าพี่เจ้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องการตี driver
อืม
นะครับ ตอนนี้ตี driver มันมีปัญหายังไงล่ะครับ
ปัญหาคือมันจะ miss ขวาเยอะ
ก็คือลูก
ไปแบบ
เลี้ยว
40 50
คือลูกเนี่ย
หลา
เป็นเลี้ยวขวาหรือว่าสตาร์ทไปขวาเลย
ตาซ้ายแล้วเลี้ยวกลับขวา
ก็คือสไลด์
แต่ว่าถ้าเวลา miss หนักๆมันคือจะไปตรงแล้วสไลด์ออก
ก็เหมือนคล้ายๆสตาร์ทขวาเพิ่มแล้วก็ไป
ใช่ใช่ใช่
อืม
ขวาโอเค แล้วระยะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ ระยะถ้าเอาแบบเฉลี่ยก็น่าจะ26 27
26 27 เฉลี่ยแล้วนะ
ครับ
ถ้าโดนแล้ว
โอเคโอเค
ถ้าวัดเป็นเส้นโค้งอ่ะ
และ โอเคโอเคทีเนี้ยต้องถามอย่างนี้ก่อนพี่เจ้าเคยทำ driver fitting มาก่อนไหมครับ
<laughs> ยังไม่เคย
ยังไม่เคยแต่ส่วนมากก็จะซื้ออุปกรณ์ตามที่ชอบ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อย่างตอนนี้ใช้ driver อะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็น TSR 4ฮะ
TSR 4
ก็เป็นเอาเวทตัวหนักไว้ข้างหลัง
ก็คือเพื่อดึง CG กลับหน่อย
ใช่
นะครับ
ช่วยให้มันสปินนิดนึง
โอเคแล้วก้านก็เป็น Tour AD BF
5S
5S นะครับโอเคซึ่ง
อืม ก้านเดียวไทเกอร์นะเอ
ใช่
๊
<laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าใช่ไม้ที่เคยตีมาดีที่สุดหรือเปล่า
ไม่
ยังไม่ใช่
ยัง
ก่อนหน้านี้เคยใช้ไม้ตัวไหนแล้ว
ถ้าดีสุดจนทุกวันนี้ก็ยังดีสุดคือซิม แม็กตัวแรกเลย
ซิมแม็กตัวแรก
ใช่แต่ว่าเราเปลี่ยนเพื่อที่จะแบบอยากได้ระยะเพิ่ม
อืม
แต่ถามว่า control ยังสู้ตัวเก่าไม่ได้
โอเคแต่ถ้าพูดถึงตัวนี้อาจจะเห็นระยะที่ดีกว่าส่วนหนึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ
ฮะ เห็นระยะ ฮะ ดีกว่า
TSR 4 ก็เป็นหัวเล็กหัว
ครับ
low spin เนาะสไตล์แบบพี่เจ้าถ้าฟังดูแล้วเวลาพลาดหน้าไม้เปิดอะถ้าตัวเนี้ยมันเข้าดีอาจจะเห็น
ฮะฮะ
low spin มากกว่า
อืม
ฮะ
อยู่ละเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมขอเช็คสเปคไม้ตัวนี้ก่อน
ครับ
ว่าความยาวเท่าไหร่ swing weight เท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวให้พี่เจ้า warm รอแล้วเดี๋ยวให้พี่เจ้าตีเนี่ยดูสัก
ได้
3-4 ลูกค่าเฉลี่ยตัวนี้หน่อยว่าพี่เจ้าจะตีไม้ตัวนี้เป็นยังไงแล้วเรามาลองหาดูว่าเอ้ยมีอะไรที่ matching กับพี่เจ้ามากกว่านี้ไหม
ได้ครับ
นะครับ โอเคครับพี่เจ้าทีนี้ผมขอถามหัว TSR 4 เนี่ยทำไมตอนนั้นถึงเลือกเป็น TSR 4 ครับ
เพราะว่าเป็นคนชอบตีไม้สาม ก็เลือกอะไรเล็กสุด driver อันแรกก็440อะไรไม่รู้ตัวเก่าๆ TaylorMade
R7 ป่ะ
โอ้
อะไร
น่าจะนานมากแล้วนะ
เก่ามาก
ก็จะชินพอมาเจอแบบใหญ่ๆแล้วมันงง ไม่รู้จะเอาตรงไหนไปโดนลูกมันใหญ่ไปหมด
โอเคแต่ก็เคยตีหัวใหญ่มาก่อน
เคยก็ 460
เคย 460 แต่ตอนนั้นรู้สึกตีแล้ว
ใช่ ก็โอเคต้องอยู่ที่ shape ด้วยสมมติถ้าเกิด shape มัน shallow มากมันบานๆ
อืม
ก็จะไม่ค่อยชินแต่ถ้ามัน deep deep หน่อยก็โอเค
โอเคได้ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอดูให้พี่เจ้าตี driver ให้ดูหน่อยสัก
ฮะ
3-4 บอลนะครับดูค่าเฉลี่ยหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ
โอเคได้เลยครับ
เริ่ม
ก็สวยครับถือว่าลูกแรกสวยมาก
เปิดสวย
คัด
เออ โดนคอหน่อยหน่อย
โดนคอหน่อย
perfect
ยังกลับอยู่
fade เลยนะ
path ยังเป็น out to in
อ่า
ก็คือปกติพี่เจ้าก็น่าจะมีปัญหาก็คือค่อมอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
หน้าไม้เปิด
อ่า
อันนี้ก็คือเวลาพลาดในสนามเลย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
นี่คือตกน้ำแล้ว
<laughs> นี่ speed ดีนะ speed พี่จาวนี่ดีเลย 106
speed โอ้ speed ดีจริง นะครับ
เผลอๆใกล้ใกล้ๆพี่แล้วตอนเนี้ย
เออทรงนี้เลย
ลูกนี้สวยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่ถ้าโดนนี่ไกลเลยนะ
ลูกนี้เต็มลูกนี้เต็มมาก
โอเค ลูกนี้กลางดี
ด้วยความที่หัวมันเล็กนะครับ ส่วนมาก aerodynamic มันก็ เร็วทำขับ speed ได้เร็วกว่าพวกหัวใหญ่อยู่ละ อันนี้ส่วนมากที่เห็นอยู่ละ
โอเค
อันนี้ตีไม่โดน
ก็จะมีพูมาบ้าง
อันนี้มีบ้างไหมครับในสนามสมมติว่าเล็งเผื่อซ้ายแล้วไม่ซ้าย
ใช่ใช่ อันเนี้ย
แล้วไม่เฟด
อาการคือเราจะบล็อกให้มันไปซ้ายแล้วมันไม่กลับ
คราวนี้ dispersion มันก็เลย
ใช่
ใช่
คุม
คือด้วยความที่ เรื่องหน้าไม้เลยอันนี้พูดตรงๆ การที่เรา หน้าไม้มันเปิดเยอะบ้างเปิดน้อยบ้างส่วนมากเราก็จะเห็น dispersion อารมณ์ประมาณอย่างนี้แหละครับก็อย่างที่เราเห็นเลยทั้ง4ลูกสมมุติถ้าเราดูเป็น ball flight เนาะ มันมีทั้งไปซ้ายตรงๆกับสตาร์ทขวาแล้วก็เลี้ยวขวาเพิ่ม
เฟด
dispersion เขาก็จะกว้างหน่อยแต่ข้อดีของหัว TSR 4 เทปก่อนหน้านี้เราเพิ่งทำ GT4 ไปเนาะ
ครับ
ด้วยความที่หัวมันเล็กขับ speed ได้เยอะ
ครับ
low spin มาก flight ball แอบต่ำทีนี้ให้ผมเดาพี่เจ้าเคยตีไม้ก่อนอันนี้จะเวลาตี miss ทีก็โด่งจัดๆเลย
โด่งโด่งแล้วก็
ใช่ไหมครับ
บิน
แต่ข้อดีของหัวตัวเนี้ยก็คือยัง keep flight ball เนี่ยไม่โด่งมาก
ฮะ
ไม่โด่งมาก
เวลาบินอาจจะบินไม่เยอะตกก่อน
<laughs> ตกเร็วหน่อย
ตกเร็วหน่อยฮะ
แต่มันก็ MOI ของหัวที่เล็กนะครับมันก็น้อย
อ่า
มันก็จะช่วยเรายากหน่อย
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราลองหาอะไรที่มันเฮ้ยช่วยเห็นกลุ่มบอลมันแคบดูหน่อย เดี๋ยวเรามาลองหากันดูนะครับ
ได้ครับ
โอเค โอเคครับก็ไม้ตัวแรกที่ผมจะให้พี่เจ้าลองนะครับก็คือ Ping G430 LST นะครับทำไมถึงเลือกตัวนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเฮ้ยเราอยากให้ตอบโจทย์ในเรื่องของหัวเล็กหน่อยตัวนี้ก็คือหัวเล็กเหมือนกัน ก็คือรุ่น LST ของ Ping เนี่ย
ครับ
จะหัวอยู่ 445 cc Ping เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ไม้ MOI ค่อนข้างเยอะกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับแถมตัวเนี้ยมันมีเรื่องปรับชิป CG นะครับตอนนี้เราจะดึงมาทาง draw เพื่อลดเรื่อง face หน้าไม้หน่อย
ครับ
นะครับเพื่อให้ปลายมันเบาลง closure rate จะได้เร็วขึ้นหน่อยพอเมื่อกี้ผมเห็นพี่เจ้าตีอ่ะเป็นคน path ค่อนข้าง out to in เยอะเนาะผมจะลองก้านที่หนักขึ้นแต่ยังไม่บอกแล้วกันว่าประมาณกี่กรัมนะครับส่วนมากถ้าก้านหนักมันก็จะมีโอกาสเห็นไม้เนี่ย drop มาจากด้านหลังได้มากขึ้น อ่ะเดี๋ยวให้พี่เจ้าลองดู
ครับ
นะครับ ลูกนี้คือ miss แล้วเนาะให้ผมเดา
โดนไม่ค่อยโดน
แต่ก็เลี้ยวน้อยนะ
เนี่ยแหละครับคือข้อดีของไม้ที่ MOI มันเยอะขึ้นนะครับ ลูกนี้คือจุดตายอีกแล้วก็คือ low heel เลยนะครับ
คอล่างแต่ว่าไม่ถึงกับบิน
ใช่
ถือว่าโอเค
อีกนิดนึงจะลมแล้ว
คือปกติอะ gear effect low heel นี่คือไปขวาเยอะเลยนะครับถือว่าสวยนะครับสำหรับโดนตรงนี้
ขวาเลย
โอ้
ตรงนี้ดูแรงนะออกไปแรงนะ โอ้โหใช้ได้ครับระยะ 28
สปินสวยมากครับ
อันนี้โดนไปไงโดนดีขึ้น
โดนดีขึ้นนะครับ
จริงถ้าโดนค่อนปลายหน่อยนี่อาจจะช่วยได้อีกหน่อย
ถูกต้อง
เดี๋ยวลองไป
นี่
อย่างลูกนี้พี่เจ้า สมมติวันนี้เราไม่เห็นจอนะ คิดว่าถ้าสมมติตีไม้ตัวเดิม คิดว่าขวาเยอะไหมครับ แบบ
น่าจะ
น่าจะเยอะมากใช่ไหม
น่าจะ OB
น่าจะ OB นะ แต่อย่างลูกเมื่อกี้ผมว่าด้วย CG ของหัวนะครับปลายมันเบาจริงแถมถ้าเราตีไม่โดน CG มันเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราตีโดนตำแหน่งเดิม Gear Effect มันจะทำให้มากขึ้น สมมติไม้ตัวแรกถ้าเราตีโดนตรงกลาง CG อยู่ตรงกลางเนี่ยลูกไปตรงแต่ถ้าเราดึง CG มาแล้วอ่ะแล้วเราตีโดนตรงกลางเหมือนเดิมมันจะทำให้ draw ขึ้น
ใช่
อย่างลูกเมื่อกี้ พี่เจ้าตีเนี่ยหน้าไม้เปิดเยอะขึ้น path เริ่มมาเยอะอีกแล้ว
ครับ
แต่ลูกยังไม่ได้เลี้ยวเยอะ นะครับอีกหนึ่งช็อตครับตอนนี้ถ้าให้เห็นวงแดงๆเนี่ยเฮ้ยปุ่มมันเสถียรขึ้นมันยังอย่างน้อยมันไปทิศทางเดียวมันไปทิศทางเดียวกันอยู่
เฟดอยู่แต่ว่า ยังอยู่ในแถวแถวเดียวกัน
ใช่ โอเค ได้ครับ ทีนี้ เรามาลองดูตัวเลขหน่อยนะครับสิ่งที่เห็นผมว่านักกอล์ฟ amateur หลายๆคนแน่นอนเรื่องระยะเป็นสิ่งสำคัญเราก็อยากได้ระยะไกลขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือความสม่ำเสมอ
ครับ ครับ
ตีให้อยู่แฟร์เวย์ คือถ้าเราตีไม่อยู่แฟร์เวย์บางทีเข้าอุปสรรคมันก็ขึ้นกรีนยากนะครับถ้าเราทำช็อตให้มันซ้ำๆอยู่ที่เดิมถึงแม้ระยะอาจจะสั้นลงนิดหน่อยแต่เรามีโอกาสได้ขึ้นช็อต2ได้ง่ายขึ้น
อืม อาจจะเผื่อได้ง่ายขึ้น
นะครับอย่างเช่นเคสนี้
นะครับ
ball speed น้อยลง ระยะสั้นลงแต่เนี่ยครับดู dispersion แคบลงไปเยอะมาก คือมันเห็นภาพที่มันออกไปซ้ำๆกันมากขึ้น
ครับ
ทีเนี้ยให้ผมเดาส่วนหนึ่งมันมาจาก MOI ของหัวอันดับที่2ก็คือเรื่องก้านด้วยเนาะก้านตัวนี้มันก็น้ำหนักมากขึ้นสิ่งที่เห็นส่วนมากมันจะลด path เราหน่อยลด path ไปหน่อย
ลดไปได้นิดนึง คือจริงๆ root cause มันคือ path นะครับที่มันเยอะคราวนี้หน้าไม้มันก็ต้องเหมือนมา
ใช่
match ให้ได้ทุกครั้งนะครับอันไหนที่บางลูกที่มันเปิดหน่อยมันอาจจะ fade ไปหน่อยแต่ถ้าเริ่มเลื่อน CG มันอาจจะมาช่วยได้นิดหนึ่ง
โอเคทีนี้ในมุมของถ้า
นะครับ
coaching อ่ะ
ครับ
พี่ชุ้งมองว่า path เนี่ยสำคัญไหม
มันสำคัญทั้งคู่ทั้ง face และ
มันสำคัญ
path ยังไงก็ต้อง
คือถ้ามันมา path กับ face to path เนี่ยมัน x ยิ่งใหญ่อ่ะ
ใช่
อันนั้นยิ่งเสียทั้ง energy เสียทั้ง
ใช่
dispersion
ใช่ครับ
ถ้าเราทำให้มัน cross กลับมาอยู่ใกล้ๆกันเยอะๆยิ่งดี
ยิ่งดีอันนั้นอาจจะต้องเชิญที่
ยิ่งดี
TPA
โอเค เท่าที่ผมดูผมว่าต้องถามงี้ก่อน feel หัว
ฮะ
look เป็นยังไงบ้าง
feel มันก็
ถ้าเทียบกับ TSR 4
ตอนนี้ feel เลยที่รู้สึกไม่รู้คิดเองเปล่าคือสั้นลง
อ่ะส่วนหนึ่งใช่ อันนี้ผมยังไม่บอก
แล้วพอสั้นแล้วรู้สึกว่าไอ้ช็อตแรกๆอ่ะมันกลายเป็นโรตีแล้วไม้มันลอย
โอเค
แล้วก็หัวก็โอเคนะไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรมาก
โอเคได้ครับ
ด้วยขนาดมันใกล้เคียง
ทีนี้เดี๋ยวเราลองต่ออีกสักหน่อย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนก้านหน่อย ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ผมอยากเห็นจุดโดนเนี่ยให้มันมาโดนบนขึ้นหน่อย เพื่อจะได้เพิ่ม launch กับลด back spin สักหน่อยนะครับ น่าจะเห็น ball speed ขึ้นด้วย โอเค แต่ dispersion ดีขึ้นแล้วนะ อันนี้น่าตอบโจทย์เรื่อง dispersion ดีมากแล้ว
ครับ
นะครับ โอเค โอเค combo ที่ 2 ครับ ผมยังยึดเป็นหัวเดิมนะแต่ผมเปลี่ยนก้านหน่อย
ครับ
อันนี้คือ Tour AD ตัวใหม่นะครับ
โอ้ดูดีนะโปร
เยี่ยมครับ
โอเค
อันนี้คือ Tour AD ตัวไหนไม่เคยเห็นเลยครับ
GC ครับ Game Changer เพิ่งออกมาใหม่เลย Impact Point สวยมาก
อ่า
คือตัวเนี้ยเขาจะทำ Handle Part แข็งขึ้นช่วงที่เราจับนะครับ Handle Part แข็งขึ้น จะคล้ายๆตัว Tour AD ที่เคยออกมาคือตัว HD คล้ายๆ HD มากแค่ Handle Part จะแข็งขึ้นหน่อย
อืม
พอ Handle Part แข็งขึ้นทิปมันก็จะเหมือน soft ลง อย่างเมื่อกี้เราลองตัว Ventus TR Blue TR Blue คือ tip firm Handle soft
ครับ
มันจะออกกลางๆ เป็น mid อะไร ตัวนี้ก็จะออกเป็นเหมือน mid high กึ่ง draw ง่ายขึ้นอะไร
อืม
โอเค ซึ่งลูกแรกมาก็เหมือนจะใช่เลยนะครับ น่าจะเห็น face to path น้อยลง
อืมเลี้ยวน้อยลง
ใช่ สวยครับ
โดนไม่เต็มนะจากเสียงแต่ว่า dispersion โอเค
ใช่ dispersion โอเคแน่นอน ไม้เปิดเยอะขึ้นนิดหน่อย
อืม
แต่รับได้นะครับ ออฟไลน์ยัง 20 หลาอยู่ ก็คือยังอยู่
ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่แฟร์เวย์ครับเพราะว่าส่วนใหญ่แฟร์เวย์ประมาณ dispersion อาจจะได้20 20ซ้ายขวา
ติดโดนคอนิดๆนะ ให้ผมเดา
ในลูกที่ไม่ค่อยเลี้ยวเนี่ย เวลา miss จะได้ระยะกว่า เวลาถ้าลูกที่มันบินออกขวาไปนะครับก็จะเสียระยะเยอะเลย
ใช่ใช่
นะครับ
ทางมาดีแต่เมื่อกี้โดนคอล่างไปหน่อย
อืม
อ่ะ อีกหนึ่งลูกครับ โอเค แต่เหมือนจะแอบลอยไปนิดนึงนะ ผมดูแล้วก้านตัวนี้
อืม
แต่ก็ถือว่าถ้าให้เทียบ กับ Ventus TR Blue เนาะ มาตรงขึ้นละ แต่ Impact Point อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เปลี่ยนก้าน เปลี่ยนหัว โอเคครับ ไม้ต่อไปผมอยากให้ลองเป็นตัวนี้ดูหน่อย GT3 แต่อันเนี้ย loft 8 แต่ผมเซตให้เป็น loft 8.75 แล้วก็ดึงมา heel 2ทำไมถึง setting loft เอาหัว loft น้อยมา setting loft มากขึ้น เพื่อปิดหน้าไม้หน่อย คือเรามาเซตเรื่อง face angle ของไม้หน่อย บวกกับก้าน Ventus Red 24 Ventus Red ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือ soft tip handle firm ก็คือจะอ่อนปลายจะอ่อนกว่าตัว GC อีก
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่เจ้าลอง
หัวใหม่ทั้งก้านรุ่นใหม่
โดนล่างๆหน่อยนะ
โดนโอเคขึ้น ลูกนี้ไกลแน่
สวยครับ ระยะดีนะครับ
ระยะดีเลย
ระยะดีระยะดี ตรงนี้เต็มมากครับพี่เจ้า เสียงใช้ได้เสียงดีอู้มาอยู่
ฟีลลิ่งหัวน่าจะชินนะกับของเดิมที่พี่เจ้าใช้อยู่นะครับ
ชินอยู่ครับ
ใกล้ๆกันเลย
ตอนนี้
TSRC ฮะ
path กับ face เริ่มมาดีขึ้นด้วยนะครับ โอเค สวยครับสวยครับอีก2ช็อตครับ ถ้าให้เทียบกับปิงเหมือนจะ flight ball แอบสูงขึ้นหน่อยนะ แต่ได้เรื่องความเร็วนะ ความแรงนะ ball speed อะไรเริ่มมาอีกหนึ่งช็อตครับอีกหนึ่งช็อต
แต่ GT นี่คือทำความเร็วได้ดีนะตั้งแต่ที่เรา
ใช่
test กันคราวที่แล้วหรือว่า
ส่วนหนึ่งก็ ทำไมถึงอยากให้ลองตัวนี้เพราะว่ามันก็มีกลไกเรื่องปรับ CG เหมือนกันดึงมา draw ได้
ใช้ได้นะลูกนี้เหมือนจะบนๆนิดๆแต่ว่า
โดนบน
สวยฮะ
ลูกถือว่านิ่ง
feel เป็นยังไงบ้างครับพี่เจ้า
รู้สึกคุ้นเคยกว่า รู้สึก ครับรู้สึกเข้าใจง่ายกว่าอันเมื่อกี้
คือ ต้องบอกว่าค่อนข้างตรงด้วยนะถ้าให้เทียบนะครับ Standard Deviation ของระยะดูดีขึ้นแต่ทำไม Ball Speed ยังไม่แรงเท่า GSR 4 เนาะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าจุดโดนด้วยนะครับจุดโดนแล้วก็
ครับ
club speed ที่น้อยกว่านิดหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ได้มาคือทิศทางและ dispersion ที่ดีขึ้นแน่นอนถ้าพี่เจ้าคุ้นๆหน่อยอาจจะดีนะแต่ผมว่าเราถ้าความชอบระหว่าง GT กับ Ping
อันนี้
GC30 อันนี้ feel ดีกว่า
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวผมอยากลองเปลี่ยนก้านกับหัวตัวนี้ดูน่าจะมาถูกทางแล้วน่าจะมาดีขึ้นละโอเคมาครับ โอเคครับลองเปลี่ยนก้านอีกอันนี้คือ Ventus TR ครับกับหัวเดิม GT3
โอเค curve น้อย
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ path ดี
โดนคอไปหน่อย
สวยครับ ติดคออยู่นิดนึงแต่ path ตอนนี้เท่าที่สังเกตเนี่ยจะตีพวกก้าน handle stiff กับ tip soft ดี
ดูจากตระกูล
มีความนิ่ง
เวนตัสทั้งหลาย
มาทางแดง
เหมือนจะ club path จะดีขึ้นด้วย
ใช่ แต่เหมือนจะตีตัว24ดีกว่า โอเคเดี๋ยวขอกลับไปตัว combo ที่วันนี้ผมว่า Data ดูค่อนข้างดีนะก็คือ Red 24 นะครับเพราะว่า1เลยตัวเลขเนี่ยระยะไกลขึ้นนิดหน่อยจริงแต่สิ่งที่เห็นก็คือพี่เจ้าเนี่ยจะตีคุมได้ดีนะคุมได้ดีนะครับเดี๋ยวขอกลับมาลองสุดท้ายละนะ โอเคครับผมขอกลับมา combo ที่วันนี้ดูตีได้ค่อนข้างดีสุดนะก็คือ GT3 กับ Ventus Red 24 นะครับอ่ะให้พี่เจ้าลองอีกรอบหนึ่ง
เหมือนจะใช่ที่สุดนะอันนี้
คือเวลามันพลาดเนี่ย มันพลาดไม่แรงเท่า TSR 4 นะ ดีครับ
เพราะ TSR 4 เวลาพลาดสปินมันต่ำนะ
ต่ำแล้วก็เลี้ยวแรง โอชุงมีทริคอะไรจะช่วยเรื่องการแก้สไลด์หน่อยไหมครับ
ก็จริงๆ
สมมติคือตอนนี้เท่าที่ดูผมว่าไม้อะมันค่อนข้างเฮ้ยมันช่วยทำให้เห็นกลุ่มมันแคบลงแล้วถ้า ลูกมันเลี้ยวน้อยลงได้อีกเนี่ยมุมจากตัวเลขแล้วคิดว่าอย่างไร
ใช่ยังไง path ก็ต้องน้อยลงนะครับหนึ่งในนั้นคือ setup ด้วยนะครับอาจจะลูกอยู่ซ้ายไป นะครับยิ่งซ้ายเนี่ยมันยิ่งทำให้การที่เรา follow through เนี่ยมันยิ่งปาดเข้าไปทางนี้มากขึ้น นะครับอาจจะเอาลูกมาขวามากขึ้น setup อาจจะปิดได้มากขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเรื่องเทคนิคจริงๆ ลึกๆเข้าไปเลยอาจจะเป็นที่ back swing ด้วยนะครับที่ขึ้นอาจจะมีความ extend ตัวมากจนเกินไปก็คือเหมือนยืนสูงไปแทนที่ถ้าเราจะหันได้มากขึ้นคือจะรู้สึกว่าไปทางนี้มากขึ้นแล้วก็มือจะรู้สึกว่า deep ขึ้นได้เลยก็ยิ่งจะทำให้ลงมาจากข้างในได้มากขึ้น
ฮะ
นะครับลูกนี้ draw แล้วนี่ ก็ fade น้อยลงนะ
fade น้อยลง fade น้อยลง
หน่อย
โอเคเหลือหนึ่ง path เหลือหนึ่ง
เฮ้ย path มาเป็น in เลย
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมกดเอเวอเรสอยู่สวยเลยครับ
0.9 เลย
สวยเลยไหนลองอีกสักช็อต
ลูกอยู่ขวาเด้งนะครับ โอเคแล้วขึ้นรู้สึกว่ามือไปข้างหลังได้เลยนะครับ พูดเป็นเล่น ดอลูกแรก
เปลี่ยนมาเป็นดอละ
ในรอบ100ลูกเมื่อกี้
<laughs>
โอ้เยี่ยมครับ
เลี้ยวซ้ายแล้ว
สวย path มา in จริงละ สวยเลยครับ ทีนี้พี่เจ้าอาจจะกลายเป็นคนตี draw ไปแล้วนะ <laughs> เยี่ยมมากครับ ช็อตนี้สวยมาก ไม่โดนนะเนี่ย
โดนบนไปหน่อย
ได้ระยะขึ้นด้วย
ใช่
ดีมากครับ
แต่ ค่อนข้างดีนะครับจากตัวเลขคือถ้าเราสังเกตเนี่ยอันนี้ไม้ตัวนี้พี่เจ้าตีไปเยอะกว่าเยอะเลยนะครับไปหลายลูกมากเลย แต่เรายังเห็น dispersion เนี่ย ยังแอบไปทางแบบเฮ้ยมัน direction เนี่ยดูจากลูกดูจาก side angle ก็ได้ครับ side angle เราสตาร์ทตรงกว่า
ครับ
คือมันซ้ายน้อยกว่าแต่ลูกเราจบกับ target มากกว่า แสดงว่ามันเริ่มจากเนี่ยสตาร์ทซ้ายแล้วเลี้ยวออกเยอะมันเริ่มมาแคบลงละ
อืม
นะครับคือผมว่าถ้าให้ผมดูเนี่ยในมุม fitting
ครับ
เราก็ถ้าสมมติมีโค้ชได้ด้วยเนาะมันยิ่งดีมาก
ครับ อืม
คือเรามาลองหาไม้ที่เฮ้ยมันน่าจะทำให้ work กับเกมได้มากที่สุดด้วย
ใช่
คือบางคนเนี่ยอ่ะสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่าง work สวิงมาแล้วอะ
อืม
มันยังไงก็ไปไม่ได้แล้วมันก็ต้องมาอุปกรณ์
อืม เพราะบางทีเลขมันออกมาลูกเป็น draw ละแต่บางทีอุปกรณ์ไม่ใช่กลายเป็น fade ก็เป็นไปได้
อืม อืม ใช่ มีซึ่งก็มี
ใช่ก็มีเยอะมีเยอะ
เยอะนะครับ
บางคนที่อาจจะ วงจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าของพี่จาวดูแล้วคือหลักๆเลยคือ path ที่ถ้าสมมุติว่ามันเอา to in เยอะโอกาสเฉือนก็เยอะคราวนี้
ครับ
ถ้าหน้าไม้เปิดนิดเดียวอาจจะแบบบินไปเลย
ฮะ
นะครับก็อาจจะต้องควบคู่กันไป
แต่ถ้าวันนี้ในมุมไม้เนี่ยผมว่ายังไงผมว่าถ้าอยากให้เกมสมมติเห็น driver ที่มันสม่ำเสมอขึ้นอ่ะ
อืม
ผมว่ายังไงก็ หัวที่ MOI เยอะขนาดเนี้ยเยอะต้องใช้คำว่าเยอะกว่า TSR 4 แล้วกัน
ครับ
ครับ
แล้วก้านที่แบบทำให้เราให้พี่เจ้าอ่ะ closer ได้ง่ายขึ้น closer face ได้ง่ายขึ้นเนี่ยน่าจะเห็น flight ball ที่มันสม่ำเสมอขึ้นตรงได้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ off center ก็ผิดได้น้อยลงด้วย
ฮะ
ครับ
นะครับ โอเคก็ถือว่าค่อนข้างดีมาก
เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันสักหน่อยไหมครับ
นะครับ ได้ครับ
ครับ
โอเคก็สรุปกันนะครับสำหรับวันนี้เรา fitting พี่เจ้านะครับ
อืม
ก็อย่างที่ ผมอธิบายไปเบื้องต้น พี่เจ้าเนี่ย ถามว่าเรื่องระยะ ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งก็ไม้ที่ใช้ก็เป็นไม้ low spin เนาะส่วนมาก
อืม
low spin ก็มีโอกาสตีได้ไกลแถมหัวเล็กอีก
ใช่
แต่พอเห็นจากกลุ่มแล้วกัน dispersion มันกว้างไม้แรกที่วันนี้เราลองเนี่ยค่อนข้างแค่ไม้แรกก็ค่อนข้าง work แล้วเนาะก็ combo แรกก็คือ G430 LST
อืม
นะครับ loft 9 ใส่ก้าน TR Blue เนี่ย dispersion แคบแล้วแต่อาจจะ คือในมุม fitting เราก็ต้องค่อยๆลองไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเห็นจาก
อืม
ping เนี่ยมีข้อดีคือ dispersion แต่เฮ้ยระยะมันแอบหายไปนิดนึง
อ่าใช่
เราก็ลองหาดูไปเรื่อยๆนะครับจนวันนี้ถ้าให้ดูผมว่า combo นี้ดีสุดก็คือ GT3 loft 8 เอา
อืม
loft ขึ้นมาเป็น loft 8.75 แล้วก็ดึง
ครับ
CG มา Q 2นะครับ
จริงวันนี้ก็เหมือนจะได้อารมณ์ได้เห็นการ fitting จริงนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายอารมณ์การ
ใช่
fitting ที่ได้ลองเยอะๆอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าอาจจะได้ลองสัก 2-3 ไม้
ใช่
จริงๆก็คือต้องหาอันที่ดีที่สุด
จริงๆวันนี้ถ้าเราดูจาก combo ที่ผมเซตไปเนาะเราลองค่อนข้างเยอะบางคนที่เวลามาฟิตอาจจะลองได้เยอะกว่านี้แต่ในมุม
อืม
fitting เราก็ไม่ได้แบบจะลองพร่ำเพรื่อคือเราก็ลองไปในทิศทางที่คิดว่ามัน matching กับผู้เล่นคนนั้นนะครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็คือในทิศทางนั้นแต่บางอันก็อาจจะไม่ match อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
มันก็ต้องมาลองกันจริงซึ่ง
ใช่
วันนี้ พี่เจ้าดูแล้วจะ match กับ GT3 loft 8.75 Heel 2 แล้วเป็นก้าน Ventus Red
ครับ
24 อันนี้เฉลยหน่อยที่ร้านเราเนี่ยจะปิด
ครับ
flex ไว้ปิด flex ปิดน้ำหนักอันนี้คือ
อืม ปิดไว้หมดเลย
6S
6S ใช่ไหม
6S นะครับส่วนหนึ่งทำไมถึงอยากให้ลองตัวนี้
อืม
6S อย่างที่ผม พูดไปก็คือ ก้านหนักมัน คือก้านหนักมันมีโอกาสทำให้เราแบบ shallow แบบ drop ไม้
ลูปง่ายขึ้น
ทิ้งลง
หลุดไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วแถมก้านแอบสั้นลงนิดนึงด้วยสิ่งที่เห็นเลยคือ
อ่า
path เนี่ย มาค่อนข้างดี
อืม
นะครับ path น้อย face control face to path ดีขึ้นในค่าเฉลี่ยเนี่ยชัดเลย
ครับ
นะครับ แถมทั้งที่ถ้าเราดูจากจุดโดนเฮ้ยมันกระจายมากเลย
อืม
แต่สิ่งที่เราได้คืออะไรครับพอหัวมันใหญ่ขึ้น MOI มันมากขึ้น dispersion ยังแคบอยู่
อืม
นะครับ อันนี้ได้ตอบโจทย์ทั้งระยะและทิศทางด้วยระยะก็ไม่ได้สั้นลงนะครับมันก็ไกลขึ้นด้วย
ครับ ใช่ใช่ถือว่าได้เป็นโบนัส
คือ ถ้าพี่เจ้าตีสม่ำเสมอกว่านี้ตีโดนกลางมากกว่านี้ผมว่าน่าจะเห็นระยะที่ไปได้อีกแต่เนี้ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีมากๆแล้ว
ครับ
นะครับสำหรับ speed อาจจะไม่ได้เร็วขึ้นแต่เราได้ efficiency ที่มากขึ้น
อืม
ก็คือ smash มันมากขึ้นนั่นแหละนะครับบอลมันยังออกไปได้ดีโอเคถือว่าค่อนข้างดีมากพี่ชู
ครับ ฮะ
ครับ
มีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็อาจจะฝากการบ้านไปหน่อยเพื่อลด
ฮะ
path
ฮะ
<laughs> เพราะว่าถ้า path ดีเนี่ยยังไงโอกาสที่ลูกมันจะ fade น้อยเนี่ยก็เยอะ
ฮะ เพราะว่าหลังลูกเมื่อกี้ก็พยายามให้มันเข้าจากข้างหลังมา
นะครับ อ่าอันนี้ก็น่าจะช่วยได้เลยแหละที่จะทำให้
ก็ดีขึ้น
dispersion มันลดลงด้วยอีกแรงหนึ่งเพราะว่าถ้าไม้ช่วยแล้ว
ครับ
ยังไงหลักๆก็ยังมีวงด้วยนะครับที่ต้องเหมือนค่อยๆเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับ
ใช่ โอเคเยี่ยมครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่จาวนะครับ วันนี้ที่ให้เกียรติมาใน EP นี้ได้เห็นการเหมือน
ครับ
environment ในการ fitting จริงๆนะครับว่าเป็นยังไง
ใช่
ครับขอบคุณโปรชุ้งกับโปรแท็บทั้งคู่เลยครับก็สนุกมากครับวันนี้ครับ
นะครับ ได้ครับ ยังไงเรา 3 คนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Tour Performance Golf นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
สามารถคอมเมนต์มาได้ในทุกวิดีโอของเราเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ